จะได้จำได้ <laughs> โอ้ยตรงนี้กว้างอ่ะ จอดได้กี่คันเนี่ยสองคันสองคัน
สองคัน
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อ๋อทำไว้ปลูกกล้วยไม้
มีชั้นบนด้วยเหรอเนี่ยไอเนี่ย
ลอยเป็นชั้นลอยเฉย
อืม โอ้ยสงบดี เงียบเลย โอ้ย ต้นอะไรอ่ะ
ๆกระท่อม
อ๋อ
เมืองหนอนกินด้วย